สวัสดีครับมาพบกับ AidinGamer อีกเช่นเคยครับ
สวัสดีครับ ใครซื้ออาวุธนี่
พ่อเอาทอมสัน
ทอม
มันมาข้างหลังแล้ว
มือจะตาย
อ้าว มันคือตายไว้แต่ว่า
พ่อบ่ตายก่อนเลยดิ มันคือบ่ตาย
ว้าย
ตายยังแล้ว
มามันคือเร็วแต่ว่า เออ
เนี่ย
จะเร็วแค่ไหนเชียว มันเก่งมันเก่ง ต้องใช้ ฝีมือเร่งขึ้นอีกนิดนึง
โอ้โหซื้อเยอะมากศัตรูเนี่ย
อ้าว
ล้างกันเยอะลืม
เอามัน โอ้
อ๋อ
ย
อุ๊ย
นี่บอกแล้วหมดใส่กระสุนเนาะ
แล้ว
มันเร็วเกินมันเป็นยังไงมันก็เร็วแต่
เรียนไปซื้อ เออ ได้แล้ว ได้มาถือเลย หัวแตกนั่นดิ
นั่นแหละ มันฟุกเว้ยมันฟุก ฟุกโดนหัวเลย อ้าวตายไม่ฟื้นเลย มันตายไม่ฟื้น <laughs> เสียเส้นเลยเสียเส้นเลยว่ะ
อ่า
<laughs> ว้ายอับอายมากเลยเนี่ย ฮะ อับอายมากเลย
ตายง่ายมาก
<laughs> โดนยิงหัวออกเลยว่ะ เออ
เออ
สงสัย
โมโหจัด
จะไปเอาโปรทิ้งซะแล้ว อุตส่าห์ใช้โปร โดนยิงหัวเฉย ว้าย <laughs>
ตายเจ๊
โอ้ยออกเลย ว่าแล้ว มันแปลกๆมันเร็วเกินไป
โดนซะ ไม่ทำอะไร เต้นอย่างเมามัน สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดตามครับขอบคุณครับบ๊าย บายขอบคุณครับ
That's right. You think you can take me? You can't!
ขอบคุณครับ